เรื่องราวนี้ไม่ได้ตรงตามหลักการพระคัมภีร์เลย
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สี่ พฤศจิกายน พระโลหิตของพระเยซูคริสต์บนพระที่นั่งกรุณา เลวีนิติบทที่ สิบหก ข้อ สิบสี่ ให้เขาเอาเลือดโคเล็กน้อยประพรมหน้าพระที่นั่งกรุณา โดยประพรมเลือดที่พระที่นั่งกรุณาเจ็ดครั้งด้วยนิ้วมือของเขา
ถ้าคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Indiana Jones ภาค Raiders of the Lost Ark คุณคงจะจำฉากที่เมื่อฝาหีบพันธสัญญาถูกเปิดออก จะมีสัตว์หน้าตาแปลกประหลาดลอยออกมาจากหีบ และฆ่าคนที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมด สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เรื่องราวนี้ไม่ได้ตรงตามหลักการพระคัมภีร์เลย หีบพันธสัญญาของจริงไม่ได้บรรจุสัตว์หน้าตาแปลกๆนั้นแน่นอน ถ้าอย่างนั้นแล้ว อะไรอยู่ในหีบพันธสัญญา มีสามสิ่งที่อยู่ในหีบนั้นคือ โถทองคำใส่มานา ไม้เท้าของอาโรน และศิลาสองแผ่นที่จารึกบัญญัติสิบประการ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่เก้าข้อสี่ สิ่งของเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของการกบฏของมนุษย์ โถทองคำใส่มานา เป็นตัวแทนของการกบฏของมนุษย์ต่อการจัดเตรียมของพระเจ้า ไม้เท้าของอาโรน เป็นตัวแทนการกบฏต่อผู้นำที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ และแผ่นศิลาสองแผ่น เป็นตัวแทนการกบฏต่อมาตรฐานความบริสุทธิ์ของพระเจ้า แต่เพราะพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ได้ซ่อนของสามสิ่งนี้ภายในหีบพันธสัญญา และปิดฝาหีบด้วยพระที่นั่งกรุณา และเหนือหีบนั้นมีรูปเครูบสององค์คลุมพระที่นั่งกรุณานั้น ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่เก้าข้อห้า และในปีละหนึ่งครั้ง ปุโรหิตจะเข้าไปในพื้นที่วิสุทธิสถาน ที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของหีบพันธสัญญา เพื่อจะประพรมเลือดจากสัตวบูชาบนพระที่นั่งกรุณานั้น นี่เป็นสัญลักษณ์แสดงว่าดวงตาของเครูบ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระเนตรของพระเจ้านั้น จะไม่สามารถมองเห็นสัญลักษณ์การกบฏของมนุษย์ได้ ตราบใดที่ยังมีเลือดปกคลุมพระที่นั่งกรุณานั้นอยู่ พระเจ้าก็จะเห็นเพียงแค่เลือดของสัตวบูชา และพระองค์ยอมรับประชากรของพระองค์ด้วยเหตุเพราะเลือดแห่งการไถ่นั่นเอง ในทำนองเดียวกัน พระเยซูคือมหาปุโรหิตของเราทุกคน และพระองค์ได้ถวายตัวเป็นเครื่องบูชา และประพรมเลือดของพระองค์เองบนพระที่นั่งกรุณาในฟ้าสวรรค์ ซึ่งก็คือพระที่นั่งแห่งพระคุณ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่เก้า ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือ ในพันธสัญญาเดิม ปุโรหิตต้องประพรมเลือดทั้งหมดเจ็ดครั้ง และเลขเจ็ดหมายถึงความสมบูรณ์แบบ ซึ่งได้สะท้อนถึงพระเยซูที่ทรงเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ และเพราะว่าพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบ จึงได้ไถ่เราอย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเราผู้ซึ่งอยู่ในพระคริสต์ก็อยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าตลอดเป็นนิจนิรันดร์ พี่น้องที่รัก เมื่อคุณเข้าหาพระเจ้าในวันนี้ อย่ากังวลว่าคุณไม่สมบูรณ์แบบ หรือบกพร่อง พระบิดาไม่ได้มองเห็นคุณไม่สมบูรณ์แบบ และไม่ได้จดจำบาปของคุณอีกต่อไปแล้ว ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ แปด ข้อ สิบสอง และพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อ สิบเจ็ด พระองค์ทรงเห็นเพียงแต่พระโลหิตของพระเยซูบนพระที่นั่งกรุณานั้น คุณอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าตลอดเป็นนิจนิรันดร์
พระเจ้าไม่ได้เห็นคุณไม่สมบูรณ์ และไม่ได้จดจำบาปของคุณอีกต่อไปแล้ว พระองค์เห็นเพียงแต่พระโลหิตของพระเยซูบนพระที่นั่งกรุณา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซูสำหรับการงานที่สำเร็จแล้วบนกางเขน ขอให้ลูกได้รับความชอบธรรม และสามารถดำเนินชีวิตโดยไม่ต้องกังวลว่าลูกบกพร่อง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน